นี้เจ้าเปาก็อยู่ในเล้ากระต่ายครับนี่อาเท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 อันนี้เป็นคราบของแมลงเพื่อนๆดูดิ เห็นไหมเนี่ยคือแมลงมันฟักตัวออกไปแล้วครับแล้วเฮ้ยแย่แล้วไซเรนเฮดกระสือมาเจ้าเปาเร็วเร็วหนีขึ้นมาไปเร็วเร็วเร็วมันตามมาแล้วเบาๆนะเบาๆนะระวังระวังไปไปไป
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่
คิดถึงคาเฟ่
โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่คิดถึงคาเฟ่ครับนี่เมื่อกี้เจ้าเปาบอกว่าที่เนี่ยมีมีตัวอะไรนะไม่มีหรอกที่ไหนเขาจะมีจระเข้นี่เพื่อนๆนี่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของคาเฟ่เขาได้ไหมสวยมากอะโอ้โหโคตรเท่เลยอะอ๋อตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาครับนี่เห็นไหมมีปลาไหมน่าจะมีนะเดี๋ยวเราเขาน่าจะมีที่เลี้ยงปลาด้วย
แต่ว่าจระเข้มีไหม
อ่ะไปไปทางคาเฟ่ก่อน
จระเข้มีไหม
ฮะ
จระเข้มีไหม
ไม่มีหรอกที่ไหนจะมีจระเข้เล่าอ่ะไปครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูที่โซนคาเฟ่ของที่นี่ก่อนเนาะโซนคาเฟ่เขาสวยมากเลยอ่ะดูดิโอ้เท่ไปเดี๋ยวพาตามเจ้าเปาไปครับก็ที่เนี่ยนะจะมีสัตว์ให้เลี้ยงด้วยเนี่ย
อันนี้ อาหารกระต่ายยี่สิบบาท
อ๋ออันนี้อาหารกระต่ายยี่สิบบาทมีอาหารอะไรอีก
เอ้ยอาหาร
อาหารเป็ด
อันนี้เอาไว้ไอ้มันนึก
อาหารเป็ดยี่สิบบาทเหมือนกันอาหารปลาอาหารปลาถุงนึงอาหารปลาอาหารปลาแล้วนี่เขาก็มีอาหารไก่นะอาหารไก่ยี่สิบบาทตรงนี้
อยู่ไหน
โอ้โหเพียบเลยอันนี้ซื้อห้าแถมหนึ่งนะครับข้างล่างเหมือนเหมือนเหมือนเป็นบ่อบัวด้วยครับเพื่อนๆแต่จริงๆเป็นดอกไม้เขาจัดสถานที่ไว้นะฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่ของที่นี่นะครับเข้าไปสั่งน้ำด้านในเสร็จแล้วก็ซื้ออาหารสัตว์เอาไว้ไปเลี้ยง <laughs> สัตว์จะอยู่ทางด้านหลังคาเฟ่นะเฮ้ยแล้วมีทางขึ้นมาข้างบนด้วยดูดิเพื่อนๆนู้นนะโหสูงมากเราขึ้นไปบนยอดเลยไหม <laughs> มันก็จะสูงเกินไปใช่ไหมตอนนี้เราซื้ออาหารสัตว์มาเต็มเยอะเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะมีบ่อปลาไปไปไปที่นี่ลึกลับมากเลยนะเพื่อนๆเฮ้ยอันนั้นมันเข้าป่าทางนี้เฮ้ยเข้าได้เหรอ <laughs> ตามเจ้าเปาไปครับโอ้โหขึ้นป่าข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย
พายุของกลางลำห้วย
เปาช่วยด้วยเปาช่วยด้วยเป็ดมันมาลังการอามวย <laughs> เอ้ยเรามาถึงเราก็เจอเป็ดเลยครับอันนี้เป็นเป็ดเทศนะเพื่อนๆแล้วก็มีเป็ดตรงนู้นอีกอ่ะโอเคเฮ้ยตรงนี้ดูเพื่อนๆมีชิงช้าให้นั่งด้วยเอามามาคนละอันคนละอันโอ้ยบรรยากาศดีนะเพื่อนๆสามารถแบบพาน้องๆมาเที่ยวได้เลย
บอสวันพุธ
นะครับ อ่าหลังจากเราขึ้น
ไม่เป็นไรเราต้องไปเลี้ยง
ขึ้นเนินมาครับเสร็จแล้วเราก็ลงเนิน <laughs> ไว้ไว้เร็วไปแล้วเฮ้ยดอกไม้นี่เปาเปาพอเจอแมลงแล้ว ดูนี่อันนี้เป็นคราบของแมลงเพื่อนๆดูดิ เห็นไหม เนี่ยคือแมลงมันมันฟักตัวออกไปแล้วครับแล้วมันก็เลยกลายเป็นเหลือแค่นี้ครับ
เฮ้ยผมก็จะ
เฮ้ยมีอีกเหรอ เฮ้ยนี่เพียบเลยเพื่อนๆดูดิ แมลงเพียบเลย <laughs> จับมาได้ครับคืออันเนี้ยมันจะตัวมันจะถูก ออกไปแล้วนะครับฟักออกไปแล้วมันกลายเป็นดักแด้แล้วมันก็กลายเป็นตัวไปแล้วครับ มันก็จะเหลือโครงของมันอยู่ตรงนี้
เอ้ยโอ้ยเจ็
<laughs> โอ้ยแย่แล้วเจ้าเปาถูกแมลงทิ่ม
บ
<laughs> โอเคโอเคไปไป เดี๋ยวเราไปดูครับว่าจะไปเลี้ยงสัตว์ตรงไหนกันครับ อย่าลงไปในบ่อนะ <laughs> ย่องย่องครับตอนนี้ย่องครับ กินหรือไม่กินเฮ้ยกินกินกินเพื่อนๆเอาเลยนี่ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้เยอะ มาแล้วครับเจ้าเป็ดครับตอนนี้เจ้าเปามาเลี้ยงแล้วโอ้ไหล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  โอ้เฮ้ยดูดูดูเจ้าเปาครับ ตอนนี้เกิดความเสี่ยงเอ้าโอยไป ชุมโอ้ยมาแล้วครับ โอ้แต่ว่าอาหารเป็ดเรามีสองถุงนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราให้เป็ดอีกนะครับ
Okay.
โอ้โห ดูดิกินกันเพลินแล้วเอ้ยมันตามขึ้นมามันตามขึ้นมา มามานี่นี่เราเลี้ยงใกล้ๆเลยหยอดใกล้ๆนี่กุ๊ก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 อ้าวไม่ใช่นี่มันเป็ดไม่ใช่ไก่ โอเคโอเคมาเลย มากินกันเลยเจ้าเป็ด นี่เป็ดเขาแบบปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติเลยนะเนี่ยเพียบเลย นวลเจ้าเปาไปเลี้ยงกับเป็ดอีกตัวหนึ่งครับดูดิ คุยกันกับเป็ดสองตัว เออปาเทเลยปาเทเลย กินไหม เราย้อนกลับไปให้เป็ดตัวเดิมครับโห เข้าป่าไปอีกแล้ว <laughs> เอ้ยทางนั้นมันไม่ใช่ทางเดิน ไปไปไป เดี๋ยวเราดูว่าเป็ดตัวนี้จะกินไหมนะครับเราขึ้นกลับมาบนเนินอีกรอบหนึ่งครับ นี่เดี๋ยวคุณพ่อให้ใกล้ๆเลย เดี๋ยวให้คุณพ่อลองให้ก่อนนะครับ
เฮ้ยเหมือนสมองเลยอะ
<laughs> มันงงมันงงบอกว่าเจ้าเปาเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย ฉันไม่กินหรอกนะ
พ่อทำไมหัวมันเหมือนสมอง
มันไม่ได้สมองมันครับมันเป็นลายของมันครับเนี่ยเป็นลายบนหัวเลยให้พ่อดูพ่อให้ดูใกล้ๆโอ้ยตกใจตกใจไป <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูราวเล็กตรงนี้กัน
พ่อไปทางนั้น
<laughs> มันเหมือนอยู่บนภูเขาเลยอะ มีไหมมีไหมมีตัวอะไรไหม ไม่มีเลย เข้าไปดูเข้าไปดูสำรวจมีอะไรไหม มีไหมครับ อ๋อไม่มีสัตว์สักตัวเลยครับไปทางนู้นก็ไปเล้าเล้าสัตว์อยู่ทางนู้นครับโน่นเล้าสัตว์จะอยู่ฝั่งนู้นครับ เฮ้ยแย่แล้วไซเรนเฮดกระสือมาเจ้าเปาเร็วเร็วหนีขึ้นมาไปเร็วเร็วเร็วมันตามมาแล้วเบาๆนะเบาๆนะระวังระวังไปไปไปหนีก่อนเพื่อนเฮ้ยมันตามมาแย่แล้วเร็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 วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยมันมาสองตัวแล้วเจ้าเปา เร็วดิโอ้ยไม่รออีกแล้วไป ตามเจ้าเปาไปครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เราหลุดเข้ามาอีกที่หนึ่งแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูว่าที่นี่มีตัวอะไรบ้าง มานี่เข้าได้เข้าได้มามามา เข้าได้เหรอเข้าได้ เงียบเงียบตอนนี้เราเข้ามาในลาวครับ ก็จะมีกระต่ายครับไก่ชิกกี้
เอ๊ะไก่
แล้วก็ ตัวอะไร เฮ้ยมีกระต่ายอยู่ข้างในด้วย
กระต่ายแล้วก็ไก่แล้วก็เป็ด
อ่ะไปไปเดี๋ยวเราเลี้ยงกระต่ายกันครับนี้เจ้าเปาก็
เฮ้ยวางให้มัน
อยู่ในเล้ากระต่ายครับนี่อ่ะเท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  รอมันก่อนรอมันก่อนมาไหมนี่นี่กระต่ายมารอตรงนี้เต็มเลยเจ้าเปา
Okay.
เดี๋ยวเราเก็บโยนเข้าไปให้มัน เฮ้ยมันกินแล้วมันกินแล้ว ไหนนะเทลองดิอ่ะกินเลย เจ้ากระต่ายเงียบเงียบเงียบ เฮ้ยมันกินมันกินแต่เราต้องค่อยๆให้มันครับเพื่อนๆ
Yes.
จึ๊บ จึ๊บ โอ้ยอย่าอย่าโอ้ยอย่าเกะกันดิเฮ้ยอย่าเกะกัน เกะกันทำไมเอ้า นี่ไอตัวนี้ไม่เกะคนอื่นครับกินสบายเลย
ตาดูตรงนั้นสิ อ้วนพุด
<laughs> อยู่ในนู้นอยู่ในนู้นครับนี่ตัวพวกนี้มันก็กินอยู่แต่ว่าเราเข้าไปข้างในไม่ได้เหมือนเขาไม่ได้เปิดประตูให้นะฮะ
เออ
อ่ะ <laughs> ไม่เข้าเลยสักอันเดียว <laughs> พอพอพอก่อน
Okay.
นี่มีไก่ชิกกี้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อลองดูก่อน ว่ามันให้เราจับไหม จับได้ไหมไก่ชิกกี้ กินอาหารไหม ไม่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 ของ ของตัวอื่นเราครับเราไปให้สับกันไม่ได้นะเจ้าหนู
Yes.